สวัสดีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากาย จูดี้ เจมส์ ให้สัมภาษณ์กับ the express dot co dot uk โดยเฉพาะเกี่ยวกับท่วงท่าที่ทำให้เจ้าหญิง Kate และ Meghan Makle เป็นหนึ่งเดียวกัน และท่าทางที่แบ่งแยกทั้งสองโดยสิ้นเชิง ทั้งเจ้าหญิง Kate และ Meghan Makle คุ้นเคยกับการอยู่หน้ากล้อง และนำเสนอตนเองได้ดีมากในที่สาธารณะ อย่างไรก็ตาม อดีตด้านการแสดงของ Meghan Makle ทำให้เธอสามารถฝึกฝนทักษะที่เจ้าหญิง Kate ยังไม่เชี่ยวชาญได้ ผู้เชี่ยวชาญกล่าว จูดี้บอกว่าผู้หญิงมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ทรงพลังในนิสัยการใช้ภาษากายเมื่อปรากฏตัวในที่สาธารณะ และความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดมักจะมาจากสายตาของพวกเขา เจ้าหญิง Kate มักจะแสดงนัยน์ตาตรงๆ สร้างเอฟเฟกต์ที่ดูสง่างาม มากกว่าความสัมพันธ์ที่ดูเป็นปัจเจกบุคคล การแสดงนัยน์ตาของพระองค์เฉกเช่นเดียวกับราชินีผู้ล่วงลับ ควรจะเพลิดเพลินไปกับการเฝ้าดูมากกว่าที่จะเข้าร่วมในการสื่อสารที่ไม่ใช้คำพูด เจ้าหญิง Kate ไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยการสบตา โดยแสดงให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์น้อยมาก จูดี้กล่าวว่าการสื่อสารเพียงแวบเดียวในดวงตาของเจ้าหญิง Kate คือประกายความแน่วแน่ ระหว่างรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากของดวงตาเป็นครั้งคราว การแสดงนัยน์ตาที่สงวนท่าทีมากขึ้นของเจ้าหญิง Kate ทำให้พระองค์ทรงแตกต่างจากดัชเชสเมแกน ผู้เชี่ยวชาญกล่าว ในขณะที่ Meghan Makle มักจะใช้การแสดงนัยน์ตาที่สื่อสารโดยตรงมากกว่าที่พูดกับกล้อง ดูเหมือนว่าจะทำให้เรามีส่วนร่วมในการสื่อสารแบบตัวต่อตัวมากขึ้น และแม้ว่าภาษากายของเจ้าหญิง Kate จะถูกมองว่าสะท้อนถึงสมเด็จพระราชินีผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ Meghan Makle ก็สะท้อนถึงเจ้าหญิงไดอาน่าอีกพระองค์หนึ่ง สัญญาณผูกตาเหล่านี้เป็นลักษณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงใช้บ่อยๆ เพื่อเลี่ยงพิธีการปกติของการเป็นสมาชิกราชวงศ์ และดูเหมือนจะแบ่งปันเรื่องตลก ความคิด และช่วงเวลาต่างๆ กับสาธารณชนโดยตรง ก่อนที่ Meghan Makle จะอภิเษกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่ เมแกนเป็นนักแสดง ซึ่งโด่งดังที่สุดในการรับบทบาทราเชลเซน ผู้ช่วยทนายความในละครกฎหมายเรื่องซูส จูดี้อธิบายว่าช่วงเวลาหลายปีในฐานะนักแสดงของเมแกนจะช่วยพัฒนาลักษณะการสื่อสารด้วยตานี้ เนื่องจากเมแกนจะคุ้นเคยกับการมองกล้อง และผ่อนคลายมากในการพูดโดยตรง ในทางกลับกันเจ้าหญิง Kate ทรงทำงานที่ Party Pieces ธุรกิจของครอบครัวมิดเดิลตัน และยังเป็นผู้ซื้ออุปกรณ์เสริมสำหรับจิ๊กซอว์ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้เตรียมให้พระองค์ได้เรียนรู้ที่จะพูดคุยกับกล้อง อย่างไรก็ตามนักแสดงและนายแบบได้รับการฝึกฝนให้มองเห็นกล้องในฐานะคนคนหนึ่ง และตอบสนองตามนั้น ในขณะที่ราชวงศ์มักจะมองว่ากล้องเป็นสิ่งที่ติดตามทุกการเคลื่อนไหวเพื่อบันทึกชีวิตของพวกเขาแทนที่จะเข้าร่วม นอกเหนือจากภาษากายที่แตกต่างกันอย่างมากของเจ้าหญิง Kate และ Meghan Makle ยังแสดงท่าทางทั่วไปหลายอย่างบ่อยครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ จูดี้กล่าวว่าเมแกนและเจ้าหญิง Kate มีลักษณะทางภาษากายที่คล้ายกันมาก เช่นผมอันเป็นเอกลักษณ์ที่สัมผัสด้านข้างของใบหน้า ซึ่งจะแสดงแหวนแต่งงานและแหวนหมั้น รวมถึงเป็นพิธีการก่อนแต่งงานด้วย สิ่งนี้ประกอบกับความสง่างามเกินจริงในท่านั่งอันสง่างาม โดยหลังตั้งตรงและขาเอียงในแนวทแยง ได้รับการขนานนามให้เป็นดัชเชสเอียง จูดี้สรุปว่าตอนนี้ผู้หญิงทั้งสองปรากฏตัวมากขึ้นในฐานะหน่วยงานอิสระ โดยใช้ภาษากายที่แสดงความมั่นใจ เมื่อทั้งสองส่งเสริมกิจกรรมของตัวเอง โดยที่ไม่มีกระเป๋าถือเพื่อสร้างเกราะกำบัง และห้อยแขนลงข้างลำตัว